สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทานอาหารอิตาลีแถวๆบ้านนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ แต่ก็ไม่หนาวมากประมาณ สิบเจ็ด องศาค่ะ ไม่มีแดดเลยนะคะวันนี้ อากาศค่อนข้างมืดครึ้ม เป็นวันอาทิตย์ก็เลยจะไม่เห็นรถที่วิ่งสวนหรือว่าวิ่งตามกันมามากเท่าไหร่นะคะ เราจะขับรถจากบ้านมาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ร้านอาหารอิตาลีร้านนี้ก็จะเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ เรามาถึงที่จอดรถข้างร้านอาหารที่เราจะมาทานกันแล้วนะคะ สีสันสดใสค่ะ สไตล์อิตาลี ธงชาติอิตาลีก็จะมามีสีเขียว สีขาว สีแดง ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นภายนอกด้านหนึ่งของร้านอาหารอิตาลีที่เราจะมาทานกัน มื้อกลางวันนี้ค่ะ ร้านนี้จะเปิดช่วงเช้า คือเป็นอาหารกลางวันนะคะ แล้วก็ปิดช่วงบ่ายไปเปิดอีกทีก็คือช่วงเย็นนะคะ ถ้าจะมาทานอาหารอิตาลีที่ร้านนี้ เราจะต้องจองมาค่ะ ถ้าไม่จองมา โอกาสที่จะมีที่มีโต๊ะนั่งน้อยมากค่ะ เป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ร้านนี้จะปิดทุกวันจันทร์ค่ะ ร้านกว้างใหญ่พอสมควรนะคะ มีห้องใหญ่ๆ สามห้องค่ะ เรานั่งอยู่ส่วนด้านหนึ่งของร้านนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของร้านจะเป็นห้องใหญ่สองห้องค่ะ ตรงนี้เป็นด้านส่วนกลางของร้านนะคะ จะมีเคาน์เตอร์ มีเคาน์เตอร์บาร์และที่สั่งอาหาร ส่วนครัวจะอยู่ด้านหลังค่ะ ระหว่างรออาหารเราก็สั่งแชมเปญแก้วเล็กๆมาดื่ม แล้วก็มีสเปซซี่นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ นั่งจิบแชมเปญไปเรื่อยๆรออาหารนะคะ ระหว่างรออาหารเราก็เก็บภาพ บริเวณห้องที่เรานั่งนะคะ เรามาไว ยังไม่ค่อยมีแขกมา มากมายเราจึงสามารถถ่ายรูปได้ อาหารของเราก็มาแล้วค่ะ วันนี้เราสั่ง Pizza ทะเลและ Spaghetti ทะเลนะคะ เพื่อนๆ มาทาน Spaghetti กับเรากันค่ะ ร้านอาหารที่นี่จะจานใหญ่มากนะคะ ถ้าไม่หิวจริง จานใหญ่คนเดียวนี้จะทานไม่หมดนะคะ เก็บภาพภายในร้าน มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เพื่อนๆชมไประหว่างที่เราทานอาหารกันนะคะ Pizza ทะเลหน้าตาใช้ได้เลยค่ะ Spaghetti ทะเลก็อร่อย ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทานอาหารให้อร่อยด้วยกันค่ะ